สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์เช่นเดิมนะคะ เจอลูกปัดที่ไหนนะคะ เจอรถสวยๆที่นั่นนะคะ วันนี้นะคะลูกปัดอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะอำเภอชะอวดนั่นเองนะคะ ก็นำรถไททันตอนเดียว 4 wheel เกียร์ธรรมดาคันนี้มาส่งถึงหน้าบ้านอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ ลูกค้าท่านนี้ก็ติดตามลูกปัดมาจากช่องทาง เพจของลูกปัดนั่นเองนะคะ เห็นลูกปัดแต่งรถหล่อๆไว้นะคะ ก็เลยอยากได้แบบนี้บ้าง แต่งเป็นยังไงชุดแต่งฟรีจริงไหมนี่เลยค่ะ ชุดแต่งฟรีๆตามที่ลูกปัดโฆษณาเลย ลูกปัดแต่งอะไรไปบ้างนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาราคารถอยู่ที่ 76,000 บาทนะคะ สีดำสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำมีทั้งหมด 4 สีนะคะ ก็คันนี้เราใส่เป็นชุดกันชนหน้า TWI พร้อมห่วงลากสีแดงแบบนี้มาเลยค่ะ พร้อมไฟสปอตไลท์เล็กๆ แบบนี้นะคะสำหรับเข้าสวนนะคะ หล่อใส่ไปแล้วทำให้รถดูหล่อขึ้นมานิดนึงนะ ดูแบบลงตัวนิดนึงแล้วก็สำหรับเข้าไร่เข้าสวนเงี้ยค่ะ ก็สามารถเปิดไฟสปอตไลท์ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวสกู๊ปหน้ารถใส่เพื่อให้รถดูมีมิติมากขึ้น ให้รถดูหล่อมากขึ้นมีอะไรอะไรมากขึ้นนะคะ ไม่พอนะคะ ลูกปัดยังใส่ไฟแก๊ปหลังคาด้านบนให้ลูกค้าด้วยตรงนี้ ไฟแก๊ปหลังคาด้านบนใช้ได้จริงนะคะ เปิดได้จริงทำงานได้จริงอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงก็ได้ค่ะ นะคะ นี่ไฟต่างๆ นานานะคะ ก็จะประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ด้านหน้าแต่งหล่อลงตัวไหมคะ พี่ๆที่ชอบชุดกันชนเหล็กชุดกันชนออฟโรดนะคะ ลูกปัดแนะนำให้ใส่เป็นชุดนี้เลย หล่อลงตัวเข้ากับตัวรถมากเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ลูกปัดก็ใส่ตัวนี้ให้เลยซุ้มล้อคิ้วล้อค่ะ แล้วก็ตัวแม็กยางลูกค้าสามารถเลือกแม็กได้ลายเยอะมากๆนะคะ ลูกปัดมีลายให้ลูกค้าเลือกแบบเยอะมหาศาลมากนะคะ ใส่กับยาง ตัวนี้เป็นยางดิเซนติ 26560 R16 นั่นเองนะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากใช้เป็นดอกแบบว่าวิ่งได้ 2 สภาพถนนแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นยาง RT นะคะ ยางของเราจะมี MT สำหรับมัดนะคะ เข้าสวนอย่างเดียวเลย AT ดอกก็จะเล็กกว่านี้หน่อยสำหรับวิ่งถนนดำอย่างเดียวนะคะ อันนี้วิ่ง 2 สภาพถนน เซลล์เหนื่อยเพิ่งล้างรถให้ลูกค้าเสร็จ ล้างรถอะไรมันเกาะหลังเรา ไม่มีเนาะหลอนแล้วเนี่ยอ่ะแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบออกแบบลายสติกเกอร์ได้หรือว่าชอบแบบไหน สามารถ request แบบสติกเกอร์ลูกปัดส่งให้เลือกได้ค่ะ แล้วก็ตัว คอกนะคะ ลูกปัดก็ยังคงชอบคอกที่มีความพิเศษนะคะ มีแบบความเก๋ความพิเศษตรงนี้ลูกเล่นแดงๆ ทุกอย่างถ้าสังเกตปัดจะแต่งคันนี้เป็นดำตัดแดงซะส่วนใหญ่นะคะ เห็นล้อแม็กไหมคะ แล้วก็แผ่นเพจเบ้ามืออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสีแดงเพิ่มเข้ามานิดนึงให้รถดูแบบ ดูสวยอะไรเงี้ยค่ะ ก็แต่ง ให้หล่อลงตัวเท่าที่สุดเท่าที่ปัดจะทำได้เลยนะคะ นี่ตัวคอกอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะมีแบบ ความพิเศษความหล่อของเขาจำแจมมาเงี้ยเนาะเนี่ยห่วงแดงด้านหลังก็จะเป็นสีแดงให้อย่างเงี้ยนะคะ กันชนท้ายลูกปัดก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงคันนี้ ถ้าชุดนี้ให้ฟรีบอกว่าจะเชื่อไหม ต้องเชื่อแหละก็มันฟรีไปหลายคันแล้วอะเนาะ อะไรที่ฟรีก็คือฟรี แล้วโปรโมชั่นลูกปัดนะคะ ลูกปัดมีโปรโมชั่นให้พี่ๆเลือกเนี่ย3โปร เรามาดูด้านหน้านะคะ3โปร พี่ๆเอา3โปรนี้มารวมกันไม่ได้นะ ใจเย็นๆก่อน <laughs> นะคะ แต่มันรวมกันได้แหละ แต่มันก็ต้องแยกเขาเรียกว่า กระจายไปนะคะว่าลูกพี่เน้นเป็นแบบไหนมากกว่ากัน ถ้าลูกค้าท่านนี้เขาบอกว่าแต่งมาให้พี่เลย แต่งแบบเต็มๆคันเลยพี่เน้นชุดแต่งลูกปัดก็จัดให้แบบนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหน ชอบรายการดอกเบี้ย 0% ก็แจ้งลูกปัดได้ ก็ 0% ก็ยังมีแต่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เต็มขนาดนี้นะคะก็เราก็ได้เป็นพิเศษของดอกเบี้ยศูนย์ไป หรือว่าพี่ๆท่านใดจะไม่แต่งเลย จะขับรถทำงานอย่างเดียวเลยเข้าสวนเข้าไร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็รับเป็นส่วนลดไปเลยนะคะ ไม่ต้องแต่งไม่ต้องเอาดอกเบี้ยศูนย์อย่างเงี้ยก็ลอง ฮะฟรีดาวแบบทำแบบฟรีดาวไปเลยอะค่ะ ดาวที่ 15% อยู่ประมาณ100,000เนาะปัดก็ฟรีให้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาพูดคุยได้ ส่วนบริการของลูกปัดนะคะ มีบริการไปส่งรถให้ฟรีถึงที่บ้านแบบนี้ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดอะไรในประเทศไทยนะคะ ลูกปัดไปส่งรถให้ถึงที่บ้าน และก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่บ้านเช่นกัน ไม่ต้องไปถึงกรุงเทพเพราะว่าตัวลูกปัดอยู่กรุงเทพนะคะ เป็นเซลล์อยู่ที่บริษัทมิตซูพระนครสาขาสายใหม่นะคะ ก็เข้าไปเยี่ยมชมที่โชว์รูมได้เข้าไปดูรถได้นะคะ แล้วก็เข้าไป พูดคุยกันได้ทดลองขับอะไรเงี้ยได้นะคะ ก็วันนี้จะถึงเลิกลูกค้าแล้วนะคะ <laughs> ลูกค้ามีเลิก9 โมงเราก็ยังลีลาอยู่นะคะ ก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศทุกคัน ทุกคลิป ทุกที่ที่ไปมาฝากพี่ๆให้ดูว่าลูกปัดเนี่ยแต่งรถเยอะขนาดไหนส่งรถทุกวันจริง ๆ ค่ะ ก็การันตีจากยอดขายได้เลยนะคะ ยังไม่ได้อวดเลย ปีที่แล้วก็ได้ยอดขายมานะคะ จะขายดีนะคะ ก็ เราตั้งใจทำงานตั้งใจแต่งอะไรที่ลูกค้าคุ้มนะคะ ลูกปัดให้ที่ลูกค้าคุ้มค่าที่สุดมาโทรมาพูดคุยกันดีกว่าค่ะ ก็ที่เบอร์ 0816414576 นะคะ ยังไงฝากรถคันนี้หล่อๆไว้ในใจด้วยนะคะ ถ้าจะซื้อมิตซูบิชิอย่าลืมนึกถึงลูกปัดนะคะ ลูกปัดขายมิตซูบิชิทุกรุ่นนะคะ ซื้อได้ทุกรุ่นนะคะ แต่คันนี้ต้องยกให้เป็นที่หนึ่งเลยค่ะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปรีวิวหน้าบ้านลูกค้าสักหน่อยเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย